ค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมากินนี่โกตี๋ข้าวมันไก่ชัยนาทไปค่ะ ดูน่ากินเวอร์ ตรงมันจะเป็นแยกก็คือเข้ามาในนี้เลย ตึง มาแล้วเก๊กฮวยหนึ่งก่อน อุ๊ยมาแล้ว นี่ อ๋อ ขอบคุณนะคะ หมูกรอบข้าวมันไก่มากินดูน่ากินมาก นี่ดูเนื้อไก่ และหมูกรอบ ทุกคนดูความหมูกรอบ ดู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 เห็นว่า โอ้ยเดี๋ยวขอถ่ายเก็บไว้แป๊บนึง เดี๋ยวขอถ่ายเก็บไว้แป๊บนึง ขอกลับกล้องแป๊บ โอ้ my god ทุกคนดูหมูเหอะ อันนี้เป็นข้าวหมูกรอบนะคะ ข้าวหมูกรอบ น่ากินมาก ดูความหมู โอ้ มาเป็นหนึ่งจานแบบนี้เลย นี่ที่แบบฉันจะมากินวันนี้ค่ะ ข้าวมันไก่โกตี๋ชัยนาทนะทุกคนนี่ไปค่ะ นี่ อร่อย เข้ากันแบบ อร่อย จบ น้ำซุป อร่อยอ่ะ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆ ต้องลองมากินค่ะ อร่อย แล้วก็มีเอกลักษณ์ ข้าวหมูกรอบ น่ากินมาก แล้วก็เป็นแบบ น้ำจิ้มมาให้เป็นแบบ3อันอย่างนี้เลย ตึ้ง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  อ๋อ หมูกรอบ น่ากินมากอ่ะ ดู ดีนะทุกคน เป็นแบบ เนื้อหมูมานิดๆ แล้วก็เป็นแบบหนังกรอบๆ อย่างนี้เลย ไปค่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อน ขอชิมก่อน อร่อยมาก อร่อย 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 อันนี้อร่อย นี่ โอ้แต่ข้าวหมูกรอบประทับใจอ่ะ ทุกคนอร่อย หมูกรอบอร่อยเวอร์ ข้าวหมูกรอบ แต่หมูกรอบก็อร่อยอ่ะ นี่ โอ้โห น่ากินอ่ะ น่ากินสุดๆ อืม อืม โอเคค่ะทุกคนก็จบแล้วนะคะสำหรับซันเลิฟวันนี้นะคะ ร้านข้าวมันไก่โกตี๋จังหวัดชัยนาทนะคะ อร่อยมากๆนะคะ ที่ประทับใจแนะนำเลยก็คือข้าวหมูกรอบอร่อยมากนะคะ อร่อยมากอร่อยมากต้องมากินต้องมาชิมข้าวหมูกรอบดีมากดีมากนะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ในFacebook YouTube TikTok นะคะ ในช่องซันเลิฟนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะเจอกับซันเลิฟได้ใหม่ในคลิปหน้า EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย